ตีสี่ตีห้าเน้นหน่อยไปตีละครั้งเพราะปู่จะไม่ได้ตีละครั้งตีกลองปู่มีหน้าที่รับอุป
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่าไสวคนเดิมครับมื้อนี้ไสวคนเดิมก็ได้มีโอกาสติดตามปู่นาคมาอยู่ที่อ่าบ้านเกิดเมืองนอนของปู่นาคนะครับเด้อมาฮอดบ้านเกิดเมืองนอนของปู่นาคแล้วก็ชมบรรยากาศข้างๆนะครับ เอฟ ซี เข้ามาก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับไสวคนเดิมนะครับเด้อขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะเพื่อจะรับข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องไสวคนเดิมครับอ่าเพราะว่าเฮาติดตามกระแสปู่นาคไปเรื่อยนะครับเด้อพอปู่นาคไปทางไหนเฮาก็สิติดตามไปครับเนาะสิได้รู้อ่าความเคลื่อนไหวของปู่นาคว่าไปไสมาไสแน่ครับเนาะ อ่ามาอยู่ที่ อ่าบ้าน อ่าสำราญนะครับเนาะอำเภอทาบอจังหวัดหนองคายก็มาฮอดแล้วก็ อ่าได้เข้ามาชมบรรยากาศในบ้านเขตบ้านของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นมาบ้านนี้เอ้าเฮาสิพากันเข้าไปอ่าเบิ่งนะครับเนาะคุยกับให้ปู่นาคเว้าให้ฟังนะครับเนาะ
ครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสุขทุกคนทุกๆช่องเมื่อนี้ปู่พามาเบิ่งบ้านเกิดปู่ อ่าบ้านเกิดเมืองนอนของปู่ อ่าคือบ้านท่าสำราญ ตำบลน้ำโมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย นะเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของปู่ซึ่งปู่
แป๊บนึงนะครับ
อ่า เอาตั้งตั้งกล้อง อืม อ่า อ่าเพราะว่า ปูเกิดว่ามันอยู่นี่อันนี้เป็นพื้นที่ของพอ แต่ก่อนปูอยู่หน้าวัดนะบ้านปูสิติดวัดอยู่ นะเพื่อนเกิดขึ้นมาก็เห็นอยู่หน้าวัดโลด อ่าพ่อแม่พาอยู่หันกับน้อง อ่าพ่อแม่พาอยู่หันกับน้องปูก็ เกิดในครอบครัวที่ยากจนนั่นแหละเนาะบ้านเฮาสมัยตะกี้มันอึดอยากเขาอยากหมากแพง อ่ามาล่างเถาย่ายเนี่ยพาไปหาขุดมัน <laughs> ขุดมันมาไปหาแลกเขา บางเอิญว่าปูเรียนหนังสือปูเรียนบ่จบดิปูเรียนแค่ป สี่ ป สี่ก็ยังไม่จบดีด้วยซ้ำเข้าไปบวชเป็นเณร เข้าไปบวชเป็นเณรอยู่สี่เกือบห้าปีไปปีที่หกเนี่ยมันบ่มันบ่ไรเพราะว่า ต้องสึกออกมาซอยเหลือครอบครัว อ่า ออกมาซอยเหลือครอบครัวเจตูไม่มีหน้าที่ไปประสานงานทั้งพุ่นนะ อ่าเจตูพารวย นะซื้ออีหลีแล้วคือเจใหญ่ <laughs> คือเจใหญ่ให้รับหน้าที่รับตาที่โทรศัพท์แทนปูว่าสิ่งนี้อยู่สองสามคนรับเพราะว่าพรพารวยเจตูพารวยโอปอพารวยสามคนนี่รับแทนปูเพราะว่า รับหลายก็เจ็บคอคือพี่น้องเห็นนั่นแหละฮะลังเทื่อเนาะอยากรับหรือสุขุสุคนอยู่เมื่อนี้พามาบ้านมาเฮ็ดหยังผู้ลางคนแต่ว่ามา สงกรานต์ปูบ่ได้มา สงกรานต์ปู่ไม่ได้มีโอกาสมาสรงน้ำธาตุของพ่อของแม่ เพราะว่าข้ารับแต่งานนี้แต่ไปก็ไปสิหาว่าง เวลาเอาออกมาหาทั้งที่ก็บ่ใครได้มาน้องว่ามื้อใดสิมาน้องใดอ้ายสิมาก็เลยว่ามื้อนี้ถือโอกาสว่าบ่รับแขกในช่วงบ่ายนะว่ารับแขกก็เลยถือโอกาสมาซะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็ทั้งวันวันมื้อฮื้นก็จะไปอ่าอำเภอบ้านม่วงพุ่นอีก
จ้าปู่อันอนุญาตเด้อจ้าเพิ่นว่าปู่เพิ่นบอกว่ารับพรหน่อยหนึ่ง
ฮะ โอ้ผู้ใดละบัดเนี่ยโอ้ปู่ใหญ่โอ้กราบสวัสดีครับปู่ครับแม่นครับปู่
หาสิบล้านขึ้นไปจังหน่อยให้ได้หาสิบล้านขึ้นไปพุ่นน่ะ
สาธุสาธุสาธุอ่าปู่คือกันเด้อมีอายุวันนะสุขาภลาเด้ออันนี้อันนี้คือสายสายของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของปู่เองซึ่งท่านบวชเป็นพระไม่ยอมสึก
จ้า
อ่าเป็นอ่าเป็นปู่ที่เพิ่นเรียนวิชาอาคมให้ปู่ในการด้านขอหวย
อืม
เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาสิพาแอดมินทั้งหลายไปหาไปกราบอยู่อ่าลูกกำลังถ่ายทอดอ่อนแออยู่เด้อปู่เด้อ
กำลังอ่อน
ว่าไหนพ่อนั้นพิเศษกำลังท่องท่องคาถาไอ้ว่าจะอ่าให้คนหักหาสิบล้านขึ้นไปให้ได้สร้างสำนักตัวเองนะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ
สาธุ
สร้างสำนักตัวเองอ่ะพุ่นน่ะ
ครับครับขามกระจายพ่อนั่นแหละมาเบิ้งให้นะ
อ่าหาพุ่นน่ะเอาเอาพ่อรบกวนแต่ผู้สาหาสิบล้านไปพุ่นน่ะหาสิบล้าน
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เด้อนี่คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่นะผู้ที่เรียนวิชาอาคมให้ปู่ตะกี้ปู่อยากเรียนหวยหลาย
สาธุสาธุ ครับ
อืม
อยากเรียนหวยหลายก็หาอาจารย์บ่ได้ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยรู้จักกับปู่เพิ่นอ่าท่านอ่าพระอาจารย์ประยุทธ์อ่าชื่อก็ตะกี้ปู่ประเสริฐ
โอ้ครับ
อ่าเพิ่นก็เลยมาเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเก่าเพิ่นคืออ่าอาจารย์พระยุติธรรม
อืม
นะตอนนี้ก็จำพรรษาอยู่อำเภอวังสามหมอ
ครับครับ
นะแต่ก่อนไปสร้างอยู่อุบลน้ำกัน
ครับ
ลูกศิษย์ก็ไปซอยสร้างหาปีแล้วโอ้ยมันใหญ่ตัวโมโหลาน
อืม
นะก็เลยย้ายมาถึงเวลาสมควรแล้วก็ย้ายมาสร้างอยู่แถวบ้านเฮา
ครับ
นะเมื่อหน้าสิพาแอดมินไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ว่าเพิ่นบอกว่าคันบ่เขาพรรษาอย่ามาหา
โอ้ครับ
คันเขาพรรษาเขาไปหาปู่เพิ่นเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เว้าจังซี่ปู่ก็เลยว่าบ่เลยบ่พาแอดมินไป
ครับ
นะตอนนี้พ่อเพิ่นก็กำลังสร้างที่ใดแค่นี้อยู่เว้าฮอดไสแล้วบุบางนึงนั่นน่ะเอ้าอ่าบอกปู่เพิ่นนะเว้าฮอดไสแล้วบางนึงเนี่ยเราฮอดว่ามามื้อนี้คือสิมา
มาหยัง
สรงน้ำธาตุ
อืม
นะเอาน้ำไปสรงแล้วก็จุดธูปจุดเทียนบอกแม่ขอพรเพิ่น
ครับ
นะขอพรเพิ่นอ่าให้พ่อแม่นี่ค้ำลูกค้ำเต้านะให้ใหญ่กล้านาบานมีโอกาสแต่ว่าถามว่ากราบไหว้ผู้กราบไหว้ทุกวันเวลาเช้าก็กราบพ่อแม่นะมาตาปีตะเรปมาเทนะเย็นกับมาตาปีตะเรผู้สิยุ่งสิตลอดของผู้
ครับ
นะเพราะว่าให้หยังให้เพิ่นได้หนุนนำเจ้าของนะเพื่อที่จะได้เป็นบุญเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานทุกผู้ทุกคนปู่ก็หวังเหลือเกินว่างวดนี้ปู่สิได้ไปฟ้อนอีก <laughs> ปู่สิได้ไปฟ้อนอีกนะบ่แม่นฟ้อนตะปูเด้เมื่อทุกคนนี่แหละแอดมินได้ตั้งกล้องไว้ได้ไปฟ้อนช่วยกัน <laughs> เออไปฟ้อนช่วยกัน
ป้อนป้อนเพื่อ เอฟ ซีนะปู
เออเพราะว่าฉะนั้นแล้วมื้อนี้ดีใจมาก ออกจากนี้แล้วปู่ก็สิไปกราบนมัสการหลวงพ่อองค์ตื้อ อ่าหลวงพ่อองค์ตื้อวัดบ้านน้ำมงมีความสำคัญอย่างสำหรับปู่นาค เพิ่นเป็นพ่อผู้ที่เพิ่นให้ปู่ลงมาเกิดพ่อเป็นหยังแต่ก่อนเฒ่าแม่บ่มีลูก เฒ่าแม่คิดจังได๋ก็บ่มีลูกก็เลยไปแต่งขันขอย่อขันกับหลวงพ่อองค์ตื้อว่าอยากได้ลูก อ่าปู่ก็เลยได้เกิดมาพอเกิดมาผันลากน้องมานำอีกสามมัน <laughs> อ่าเอากันครับมันเฒ่าพ่ออายุสามปีสี่ปีบ่มีลูกจักเธอเฮ็ดจังได๋ก็บ่มีเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เลยไปแต่งขันขออ่ามื้อสิได้ลูกเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันว่าได้เพชรได้พลอย อ่าทางยายได้สิเว้าให้ฟังตลอดไปขอนำกันสามคน อ่าแม่บักพันแม่บักพดเพิ่นว่าแล้วก็พ่อเออแล้วก็แม่เพิ่นว่าเนาะซุมนั้นก็ได้มาคือกันนั่นได้หมู่นั่นล่ะพันบักพดมาหมู่ฮักหมู่แพงกันแต่สมัยเด็กน้อยๆซุมื้อนี้ก็แตกสารน้ำมกันไปจักไปทางไหนได้บุกลับมาแนวว่าได้กลับมาบ้านนั่นเทื่อพูดน่ะโดนๆค่อยได้มาเทื่อนึง อ่าโดนๆค่อยได้มาเทื่อนึงยิ่งช่วงนี้นี่แห้งแล้วเลย อ่าแห้งบ่มีโอกาสได้มาอ่าอ่าหาพี่หาน้องสมัยตะกี้ปู่เฮ็ดร้านอาหารมาบ่อยมาก สมัยเฮ็ดร้านอาหารมาบ่อยมากนะแต่นิสัยของผู้นางจะเป็นขันบ่มีเงินขันเวลาทุกข์สิบ่ให้พี่น้องทั้งบ้านทันสำราญบ้านเกิดเห็นหน้าเห็นตาบ่ทุกข์พอสิไปลี้อยู่ผู้เดียว นะทุกข์สิไปลี้อยู่ผู้เดียวคันมีเงินมีทองพอจะค่อยกลับมาบ่บ่อยากให้พ่อให้แม่เป็นห่วงสมัยตะกี้เราแม่เป็นห่วงนะทั้งพี่ทั้งน้องล่ะนะจนเท่าทุกมื้อนี้เพิ่นเสียไปแล้วผู้ก็ทำหน้าที่ยังดำเนินตามรอย นะรอยอย่างห้อยพ่อห้อยแม่เฮาคือยึดถือในคุณงามความดี นะสวดมนต์ไหว้พระนะสิ่งที่ปู่ได้มา ที่มาบอกลูกบอกหลานก็ย้อนเป็นบุญ บุญยังบุญญาบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเห็นเฮาว่าเฮ็ดคุณงามความดี อ่าเพิ่นก็จะได้มาบอกเฮาปู่ก็จะได้ค่อยมาบอกต่อ นะเพราะฉะนั้นผู้ลางคนว่าพ่อเอ้ยงวดสี่ห้าลูกก็บ่เห็น งงวดสี่ห้าก็บ่เห็นงวดอีหยังงวดอีหยังก็ก้อนๆพูดอีหยัง ห้าเจ็ดเก้าดิเนาะ
ครับ
เออห้าเจ็ดเก้างวดไปเฮ็ดให้พระโต้งก็บ่พากันได้งวดสี่ห้าให้ก็ว่ามันสิบ่ออก
อืม
อ่าบ่ออกหลายล่ะเขาจะว่าเลขๆตัวนี้มันบ่ออกปัดมันออกมาแล้วก็นั่งอ้าปากอยู่เฮ็ดจังได๋นี่ งวดสิบเจ็ดนี่ก็เออถือว่าใคร
คุณแหม่มเบิงไทยนะครับ
อืม
อ๋อโอนร่วมบุญแล้วนะครับสามร้อยบาทนะครับ
อนุโมทนาสาธุเด้อจากทุกผู้ทุกคน
ครับ นี่นะครับคุณคุณแหม่มนะครับ
เออสาธุทุกผู้ทุกคนนะเอาอีกจักหน่อยอ่าผู้ สันเขาสันน้ำแล้วเรียบร้อย
แสงอรุณเวียงจันทร์ขอให้ปู่
จังค่อยสิออกไปหา อ่าวัดหม่องปู่บวชแล้วก็ธาตุพ่อธาตุแม่อยู่หั่น
อ่า แสงอรุณเวียงจันทร์ขอให้ปู่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสุขภาพแข็งแรงตลอดไปสาธุสาธุ
นะ สาธุนำเด้
สาธุนะครับ
อทุกๆช่องแล้วก็ขอบุญขอบคุณอีกนะลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายโอนปัจจัยเข้ามาในบัญชีปู่ นะพ่อให้ปู่ได้กินได้สั่งได้ท่านได้แปลง
สวัสดีจ้าปู่นาคเจตู
ปู่ก็ขอขอบบุญขอบคุณลูกเต้าหลานทั้งหลายนะงวดสิมาจำไว้เด้อลูกเด้อวันที่หนึ่งให้อนุโมทนาช่วยๆกันเอาแรงใจให้ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นให้ลูกให้เต้าฮอดสามโมงแลงฮอดสี่โมงแลงให้ลูกหลานปู่นาคทั้งเมื่อทั่วโลกที่เห็นให้มาไซโยไซโยไซโยยิงยิงพร้อมกันนะลูกเด้อเอาอ่าขออนุญาตสบายดีเด้อ
สวัสดีค่ะ สา
สาธ
เอาพ่อมีอย่างอี
จ้าส
ุ
กบ่นี่ลูก
าธุ
สาธุ
เอาแอดมินทั้งหลายมีอย่างอีกบ่ลูกมาถามอีกบ่
ก็อยากไปเห็นหม่องปู่ไปสิไปกราบธาตุของปู่เหรอครับบัดนี้
โอ้
พระธาตุ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ไปเพราะว่าพักผ่อนเพราะว่า
ครับ
ครับ
หาดพอทานแม่แล้วจะพาไปดูกุฏิที่ปู่บวชเป็นเณร
อืม
อืม
ยังยังอยู่เนี่ยแต่ว่าอันอื่นเขาเจ้าหันอันอื่นวัดเขาเจ้ามาท่านได้มั่งไปคือเอาเจาะ ยังบ่ท่านได้มั่งเนี่ยมัน เออนั่นแหละได้สิพาไปเบิ่งสมัยตะกี้เป็นเณรสี่หาพรรษานั่งภาวนาอยู่หั่นน่ะ สมัยตะกี้กันว่าคันเฮาว่ากับว่าจิตลงเนาะเฮาบ่รู้จักเขาเป็นเณรน้อยบ่รู้จักคำว่าสิทธัตถะคือผู้ใดบ่จักว่าพระพุทธเจ้าแต่ว่าบ่รู้จักว่าสิทธัตถะคือใครอันนั้นคือความเป็นเด็กน้อยของเฮาเฮาบ่รู้จักนะจนเฮามาเอ่อมาศึกษาคักโอ้บ่ได้แท้เป็นพ่อเฮา
ครับ <laughs> ครับ อืม
ตะกี้ว่าพุทธพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าผู้ใดคือเจ้าชายสิทธัตถะออกไปบวชเป็นเป็นเฮาไล่ตามนวโกวาทเนาะ
ครับ
เพิ่งตามมันทำบัญชีเฮาก็บ่รู้จักนะนั่งสมาธิแม้กระทั่งจิตเฮาดับลงเฮาก็บ่รู้จักตื่นหัวเมื่อขึ้นมาตีสี่ตีห้าเน้นน้อยไปตีละครั้งเพราะปู่จะไม่ได้ตีละครั้งตีกลองปู่มีหน้าที่รับอุป